เฮาให้โชคสวัสดีพี่สุขุสุขคนกับผม ก็สิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทย เลขวิ่งเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะหลุดอีกแล้วพี่น้องให้บนโอ้ยให้ล่างขึ้นบนอีกแล้วพี่น้อง งวดวันที่16วันที่16กันยา2568พี่น้อง เพิ่นหลดบ่ให้เป็นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นหลดให้ล่าง ขึ้นตะบนงวดที่แล้วก็ เมื่อวันที่16สิงหาก็ให้8เนาะ ให้8ล่างบัดไปขึ้นบนอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นตะบนตลอดเนาะเพิ่นแนวเพิ่นให้ล่างจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ล่างมาจักสิว่าจั่งใดเพิ่นก็ให้มาหลายปีแล้วเพิ่นก็บ่เคยเปลี่ยนแปลงอิหยังเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นก็บ่ได้ปักหลักดอกน้อง ก็ไปกลับนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่เข้าคือเก่า สามงวดสี่งวดละเพิ่นให้ล่างไปขึ้นตะบนพี่น้อง วันที่1สิงหาก็ให้8ไปขึ้นบนไปอยู่หลักร้อยเพราะว่าเพิ่นให้เพราะว่าเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง ให้ ไปขึ้นบนนะให้6กับ2ให้ล่างขึ้นบนพี่น้องบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อหลุด เนาะแก้มือใหม่พี่น้อง แต่ว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อหลุด เอาใหม่พี่น้องแก้มือใหม่ บ่เข้าก็คือหลุดนั่นล่ะ วันที่16อืม วิ่ง 0 3 0กับ3พี่น้อง เน้น0เด่น0รอง3เด้อพี่น้องเด้อ50บ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ปักหลัก ครับตัวนำ5005นี่7007นี่35 37 คือเก่าละพี่น้องเพิ่นจับคู่ให้ส่ำนี้ล่ะ 3นี่เป็นตัวรองดอกนี่ พี่ตัวเพิ่นเน้น เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อบนล่างเอ้ย กลับตัวนำ แล่นขึ้นบนซะเด้อพี่น้อง สามงวดละให้ล่างขึ้นบน อ่ะพี่น้องเฮา16 กันยา 2568เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว เพิ่นให้0กับ3นี่พี่น้อง เพิ่นเน้น0แล้วก็50 70 35 37กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวนำบ่ได้ปักหลักหลักสิบหลักหน่วยเด้ กลับตัวนำ ติด3นี่เป็นตัวรองมันก็บ่แน่เด้พี่น้องเอ้ย3ก็ได้ บ่แน่เด้3อาจ อยู่อาจสิมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเอาถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันนะ มื้ออื่นนี่วันที่5ลอตเตอรี่ก็สิมาแล้ว เอาตามนั้นครับผม โชคหมานเฮงๆปังๆกัน พี่น้องเฮาก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังดอก เอาสวัสดีครับผม